ผมได้รับข้อมูลอันหนึ่งมา ผมก็ตกใจพอสมควรตกใจมากคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมพยายามมองหาไอ้กอไก่เนี่ยนะฮะว่ามันจะมาไหมในงานศพแต่ผมยังไม่เห็น ผมไม่รู้คุณดูผมอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องไปไหนนะครับเพราะผมจะส่งทุกอย่างให้ตำรวจ ไอช่วยอ่านให้พี่ฟังหน่อย
แชทนี้ฝั่งซ้ายคือพี่ณัฐวุฒิ ปงลังกาฝั่งขวาคือกอไก่นะครับมีการพูดคุยกันโดยฝั่งซ้ายพี่ณัฐมีการถามว่ามาทวงสัญญากอไก่ตอบว่าสัญญาอะไรครับณัฐถามต่อเธอจำได้ไหมกอไก่ตอบว่าไซยาไนด์หรอแล้วณัฐวุฒิก็เลยส่งเป็นอีโมจิรูปเหมือนตาหวานไปฝั่งกอไก่ตอบมาว่าอยากใช้มันแล้วหรอ
คุณผู้ชมดูข้อความที่ไอ้กอไก่มันตอบนะฮะ อยากใช้มันแล้วเหรอ ผมขาดใจคำว่าอยากใช้มันแล้วเหรอท่านตำรวจทั้งหลายผมฝากหน่อยนะครับ ท่านดูข้อความนี้นะครับและถ้าพรุ่งนี้ไม่รู้อะไรผมจะให้ไอซ์ไปบอกตำรวจให้หมด กอไก่ถามว่าอยากใช้มันแล้วเหรอนัดบอกว่าเคยขอมาตลอดกอไก่ก็เลยบอกครับเดี๋ยวเขาทำตามที่ขอไม่ผิดสัญญาแล้วกัน คุณกอไก่คุณตอบแบบนี้ เพื่ออะไร
ครับ
แล้วนัดก็บอกครับวันไหน กอไก่ก็บอกจะเอาวันไหนก็บอก
ตอนนี้ก็ดี
นัดก็เลยบอกตอนนี้ก็ดี ผมถึงบอกคุณผู้ชมนะครับผมต้องการให้ความจริงมันปรากฏทั้งหมด แล้วเขาคือน้องที่ผมรักผมรับได้ถ้าความจริงมันจะออกมาว่าน้องเลือกทางของน้อง ผมก็รับได้ แต่ขณะเดียวกันถ้ามีใครทำให้น้อง ต้องเกิดเรื่องขึ้นคนคนนั้นต้องรับผิดชอบ